ครับ สวัสดีครับเราอยู่ที่อำเภอโนนสูงครับ เวลาเจ็ดนาฬิกานะครับ โคราชบ้านเองครับ โอ้โห อยู่บริเวณบายพาสอำเภอโนนสูงครับ วัน อาทิตย์ที่เก้า พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ นี่ โอ้ทุ่งนามองไม่เห็นเลยครับ นู่นเห็น คึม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 ประมาณ สองร้อยเมตรคึมคึมมองเห็นต้นไม้ ครับอยู่ในบายพาสอีกหนึ่งหนึ่งกิโลไปถึงบ้านโนนสูงครับ โอ้ โหสวยครับสวยสวยสวย ข้างมันอืม ขับรถต้องระวังนะครับเนี่ย ครับ นี่ก็ เกิดอาการนี่ก็ดูน้ำค้างนะครับ พางพรมมันดอกใบใบหญ้า นะครับ มาดูน้ำค้างเกิดอาการ ฝนมันคงจะแบบ หมดนะเนาะ ลมหนาวก็มานะครับเกิดอาการ กดความกดอากาศเริ่มสูงมาแล้วก็คือ ต่อไปนี้ก็จะเริ่มหนาวอะไรประมาณนี้ครับ ขับรถต้องระวังขี่ลอยไม่ได้ครับ ขี่เร็วไม่ได้นะครับ มองไม่เห็นต้องเปิดไฟนะครับ เปิดไฟหน้ารถเลยนะครับ โอ้หมอกเต็มเลย โอ้สักมองเห็นสักสามร้อยเมตรครับ สองร้อยเมตรหลังจากนั้นก็จะมืด นะครับ ใบพัดโนนสูงครับ โอ้หมอกอย่างหลาย ครับ เดินทางปลอดภัยด้วยครับเนี่ยอันตรายมาก ครับ โอ้ ตอนนี้ก็ ตรงไหนก็มีทั่วไปนะเพราะว่า มีทั่วไปจริง ครับอำเภอโนนสูงโคราชบ้านเองครับ ก็เป็นทั้ง ทั้งประเทศแหละครับ ทั้งประเทศไม่ใช่ประเทศ บริเวณที่พัก อันนี้วันก่อนพายุแมกีมา เมื่อวานสองวันฝนตกนะครับ วันนี้วันที่เก้าตกวันที่เจ็ดเต็มบาฝนก็มา พรมพำ ครับ โอ้หมอกสวยครับ เราไปอยู่บนที่สูงเรามองมาในมือสวย มองเห็นก็จะสวยครับ ถ้าก่อนจะมองไม่ค่อยรถไม่ค่อยเห็นนะครับต้องขับรถช้าๆด้วยครับ ผมมีอยู่บ้านตายต้องเปิดไฟนะครับ สวัสดีครับช่วงนี้เป็นตั้งใจครับ ดีครับโอ้มองมาทุ่งนาครับ คึมเลยครับหมอก โอ้สวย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 สวัสดีครับโชคดีเป็นตั้งใจครับ ขับขี่ปลอดภัยเด้อครับ ฮู้ฮู้สวยสวยสวย